ที่จบไปแล้วนะครับคลิปก่อนก็คือ scale Circle of Fifths ทาง sharp นะครับต่อไปก็จะเป็นทางแฟลตทีนี้ท่านผู้ชมมาดูนะครับทางแฟลตนะครับผมจะย้อนนิดนึงนะทาง sharp มันมาทางนี้เนาะมันมาทางนะครับ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนะครับทีนี้ทางแฟลตก็จะเลื่อนถอยกลับตามหลักการถอยห่างทางนาฬิกานะครับ คือสวนเดินสวนทางนั่นเองนะครับ ก็เริ่มจาก C เหมือนกันก็เริ่มจาก C เหมือนกัน C เรานับจาก C มาถอยหลังนะครับ C ก่อน C คือ E นะนับจากตัวนี้มาก็ได้นะครับนับจากตัวหน้ามาก็ได้ถ้าใครไม่ถนัดถอยหลังก็จะเป็น F G A B C นับถอยหลังมา5ตัวนับถอยหลังมา5ตัวถ้าใครไม่ถนัดนับถอยหลังให้นับจากตัวก่อนหน้าไปหาตัว C ก็ได้นะครับก็จะได้5ตัวเหมือนกัน5ตัวนะ ก็จะได้คีย์1แฟตจำไหมนะตรงนี้คือ1แฟตนะครับ F คือ1แฟต1แฟตนะคีย์ F นะครับต่อไปนับจาก B นะครับนับจาก B ไป B C D E F ก็เหมือนกัน5ตัวเหมือนกัน นะครับนับถอยหลังมาก็จะเป็น5ตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้จะได้ครับเท่ากับ2แฟต2แฟตคีย์2แฟตนะหรือสเกล B แฟตนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำไมมันเป็น2แฟต แล้วก็นับถัดมา E F G A แล้วก็เป็น B B ก็จะได้เป็นกี่แฟตครับ3แฟตนะครับ ต่อมานะครับ A A B C D E นะครับจาก A flat ไป E flat ก็จะได้เป็น เท่าไหร่ครับ 4 แฟตนั่นเอง ก็จะได้4แฟตนะต่อไปตรงนี้คงไม่ต้องเดานะครับ D D E F G A นะครับจาก D ไปหา A ก็จะได้5แฟตนะครับ นับไปอย่าลืมนะนับไปอย่างละ5นะต่อไป G G A B C แล้วก็ D นะครับจาก G flat ไป D flat ก็ได้เป็น5ตัวเหมือนกันนะครับก็จะได้เป็นตรงนี้จะได้เป็นแฟลตที่6นะครับหรือคีย์6แฟลตนั่นเอง ต่อไปแฟลตที่7นะครับ ก็จะเป็น C D E F G นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่7แฟลตนะครับ7แฟลตนะครับพอเข้าใจ Circle of Fifths หรือยัง นะครับหลักการนี้มันเราจะมาย้อนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือทางแฟลตทางแฟลตนะสรุปนะทางแฟลตเริ่มจาก C เหมือนกันนะครับนับไปอย่างละตัวนะครับนับถอยหลังมานะครับ นับถอยหลังมาก็จะเป็นคอร์ด F นะครับคอร์ดที่1ของทาง Circle of Fifths ของทางแฟลตก็คือ F จะมี1แฟลตคีย์ F ต่อไปคีย์ B flat จะมี2แฟลตต่อไปคีย์ E flat จะมี3แฟลตต่อไปคีย์ A flat จะมี4แฟลตต่อไปคีย์ D flat จะมี5แฟลตต่อไปคีย์6แฟลตจะมี G flat ต่อไปคีย์7แฟลตจะเป็น C flat นั่นเองนะครับพอเข้าใจเนาะทีนี้เรามาสรุปนะครับเรามาสรุปคลิปนี้ร่วมกันว่า ทางแฟลตกับทาง sharp คือลักษณะการยังไงนะครับจำไว้อย่างเดียวก็คือถ้า sharp มันจะไหลมาตรงนี้นะครับ sharp จะไหลมานะครับเรานับเลื่อนขึ้นนะครับอย่างละ5ตัวต่อไปถ้าทางแฟลตนับยังไงครับนับถอยลงถอยกลับมา5ตัวนั่นเอง นะครับพอใจเนาะนะครับบางคนมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็จะเกิด ความสับสนเฮ้ยคุณครูพูดอะไรนะครับคุณครูจินตนาการถึงอะไรหรือคุณครูอยากจะสอนแนะนำอะไรอันนี้คือหลักการในการคิดบันไดเสียงหนึ่งนะครับหลักการการคิดบันไดเสียงที่คนจะต้องมีความเข้าใจมาแล้วสองก็คือหลักการคิดทางเดินของคอร์ด นะครับในที่นี้จะเป็นการรวบรวมนะครับหลักการของ cycle ของคอร์ดนะครับมาเก็บไว้เป็นลักษณะเพื่อเรียนรู้ในลักษณะการเป็น cycle of Fifths คือนาฬิกาของคอร์ดนั่นเองเพื่อให้ง่ายในการคิดคอร์ดนะครับมันจะต้อง มีพื้นฐานระดับหนึ่งเพื่อจะเอาไปต่อยอดในการ1 arrange เพลง2ไปเรียนดนตรีสากลหรือว่าไปเรียนในสัดส่วนของทฤษฎีดนตรีนะครับ3ก็คือเราไป transpose หรือการเปลี่ยนคีย์นะครับเพื่อใช้หลักการดนตรีที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปสรุปสั้นๆเดี๋ยวครูตั๋วจะมาสรุปว่าทางแฟลตทาง sharp นะครับมีหลักการในการจำอย่างไร นะครับโอเคนะครับครูตั๋วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับสเกล Cycle Fifth ทางแฟลตนะครับอย่าลืมถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนฟังเรื่อยๆย้อนฟังนะครับแล้วก็อย่าลืมจดด้วยเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่มันเป็นทฤษฎีนะครับเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็เราต้องจำนิดนึงนะครับเราต้องจำนิดนึงนะครับถ้าเราจำได้มันก็จะมีประโยชน์ในระยะยาวในการเล่นกีตาร์ของเรานะครับโอเคครับสำหรับครูตั๋วนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะมายกตัวอย่างใน EP ต่อไปแล้วก็ นำหลักการง่ายๆมาเล่าสู่ฟังอีกสำหรับเรื่อง Cycle of Fifths นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ